สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/2ทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวิชาทักษะภาษาไทยนะคะซึ่งเป็นวิชาเพิ่มเติม ภาษาไทยนะคะก็ คุณครูผู้สอนนะคะคุณครูกันยกานต์ โรจน์สุวรรณนะคะก็ยินดีนะคะที่ได้สอนวิชาเพิ่มเติมชั้นประถมศึกษาปีที่4/2ทุกคนเลยนะคะ สำหรับเรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือเรื่องของ มาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดนี้นะคะจริงๆแล้วเราเรียนตั้งแต่ชั้น ประถมตอนต้นก็คือชั้นป .3 นะคะแต่ครูจะทบทวนให้อีกรอบนะคะสำหรับชั้นป .4 นะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ คืออะไรก่อนที่จะเรียนมาตราตัวสะกดเรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะ หนูดูนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะมีภาพหนึ่งภาพนะคะแล้วก็บอกว่า ภาพที่เห็นเนี่ยจะมีสัตว์อะไรบ้างนะคะแล้วก็บอกตัวสะกดของสัตว์นั้นนะคะ กวาง เช่นกวางนะคะกวางอันไหนสะกดคำว่ากวางพร้อมกันสิคะกวอางอกวางนะคะมีตัวสะกดในมาตราแม่ หนูดูตัวสะกดตัวสะกดคืออะไรลูกตัวสะกดก็คือตัวที่เป็นพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำนะคะท้ายคำอยู่หลังสระนะคะเวลาเราพูดเราก็จะพูดอยู่หลังสระนะตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้คือพยัญชนะต้นอันนี้คือพยัญชนะต้น2ตัวนะกวเป็นอักษรควบนะคะกวเป็นพยัญชนะต้นสระอาคือสระและก็งองูคือตัวสะกดนะคะ หนูดูฉะนั้นคำว่ากวางอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ เล่นเกมกันก่อนนะ เกมสรรพสัตว์นะคะ มาตราตัวสะกด นะคะ แม่กกสัตว์ชนิดไหนบ้างอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะเอาอันแรกเดี๋ยวครูเลื่อนภาพครูแป๊บหนึ่งนะคะ ทำให้เล็กละกันนะ อันนี้คำว่าอะไรคะสุนัขนะไม่ใช่หมานะสุนัขใช้คำสุภาพนะคะ สออุสุนออะ ขอ นัก อยู่ในแม่กกค่ะ เพราะว่าสุนัขหนูดูนะคะขอไข่สะกดขอไข่อยู่ในแม่กกนะคะ มีคำว่าอะไรอีกลิงลิงไม่ใช่ อันนี้อะไรปู อันนี้ช้าง อันนี้ แมว อันนี้กระต่ายอันนี้นก ฮูกนกไหนสะกดคำว่านกที่ นกสะกดยังไงลูกนอโอกอนกอยู่ในแม่กกไหมอยู่ในแม่กกนะคะดูเห็นไหมนกฮูกก็ฮออูกอฮูกเห็นไหมอยู่ในแม่กกทั้งสองคำเลยนะคะอันนี้กบ อันนี้ ยีราฟอันนี้ เป็ดอันนี้เสืออะไรนี้ก็หมีนะคะ นี่แพนด้านะคะ ทีนี้เราไปดู เราดูนะสุนัขเห็นไหมตะกี้ที่เราตอบถูกนะคะว่าอยู่ในแม่กก สออุสุสุคำว่าสุนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะแต่คำว่านักสะกดอยู่ในแม่กกคำว่าลิงลิงสะกดพร้อมกันค่ะลออีงอลิงลิงอยู่ในแม่กงเพราะงองูสะกด ปูลมปออูปูมีตัวสะกดไหมไม่มีลมลออุมอลมมอม้าอยู่ในแม่กลมอันนี้ถือเป็นการทบทวนนะเพราะหนูเรียนป.3 มาแล้วนะคะ ช้างชออางอช้างไม้โทช้างเห็นไหมงองูอยู่ในแม่กงนะคะ แมว ตัวสะกดคือวอแหวนนะคะอยู่ในแม่เกิลนะคะ กระต่ายยอยักษ์สะกดอยู่ในแม่เกยนะคะนกฮูกเมื่อกี้เราพูดไปแล้วอยู่ในแม่กกเพราะกอไก่สะกดนะคะ กบอยู่ในแม่กบนะคะบอใบไม้สะกดนะคะยีราฟอยู่ในแม่กบนะคะฟอฟันสะกด เป็ดปอเอดอเป็ดอยู่ในแม่กดนะคะดอเด็กสะกด เสือ เสือนี้มีตัวสะกดไหมไม่มีออ่างนี้ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะแต่ออ่างนี้เป็นสระเอือนะคะฉะนั้นอันนี้คือแม่กอกาและสุดท้ายแพนด้าแพนด้าแพนอะไรสะกดคะพอแอนอแพนแพนนี้คือนอหนูสะกดนะคะอยู่ในแม่กลค่ะ ต่อไป คลิปนี้นะคะครูก็ได้มาจาก ของอจทนะคะ เราไปดูเพลง
มาตราตัวสะกดของไทย คืออักษรตัวท้ายของแต่ละคำ ทั้งหมดมี9มาตราจงจำแล้วคำทุกคำจะออกเสียงง่ายได้ กก กบ กดกลกลม กลมเก ย เกลและกอกา คำไทยทุกคำที่เจรจา ต้องมีมาตราตัวสะกดทุกคำ ต้องมีมาตรา ตัวสะกดทุกคำ
เดี๋ยวครูจะเปิดให้ฟังอีกรอบนะ รอบนี้เราร้องพร้อมกันนะคะ
มาตราตัวสะกดของไทย คืออักษรตัวท้ายคำแต่ละคำ ทั้งหมดมีเก้ามาตราจงจำ แล้วคำทุกคำจะออกเสียงง่ายดาย กบ กบ กดกลกม กมเกย เกอและกอกา คำไทยทุกคำที่เจรจา ต้องมีมาตราตัวสะกดทุกคำ ต้องมีมาตรา ตัวสะกดทุกคำ
เย้จบแล้วนะคะ ต่อไป เรามาเรียนในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดคืออะไร ทีนี้เราได้ความหมายมาหรือยัง ก็คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์นะคะ ได้แก่ มีตัวอะไรบ้าง มีแม่ มีงองูก่อน งองูคือแม่กง มอม้าคือแม่ กม ยอยักษ์คือแม่ เกย วอวงแหวนคือแม่ เกิล กอไก่คือแม่ กก บอใบไม้คือแม่ กบ นอหนูคือแม่ กล ดอเด็กคือแม่ กดนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดคือแม่กอกา โอเค ส่วนคำที่ไม่มี ส่วนคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดก็คือแม่กอกานั่นเองนะคะ คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ ก็คือคำที่สะกดด้วยรูปพยัญชนะที่ตรงกับชื่อมาตราตัวสะกดนะคะ ได้แก่แม่กดบงมนยและวหรือเรา เราไปดูนะคะ นี่มีกอไก่มีแม่กบ แม่กด แม่กบ แม่กง แม่กม แม่กล แม่เกย และแม่เกิลนะคะ ทั้งหมด 8 นะคะ ทีนี้ตัวอย่างคำ คำที่สะกดตรงตามมาตรา มีคำว่าอะไรบ้าง อม ยิ้มครูยกตัวอย่างนะคะ อมยิ้มแม่อะไรสะกดคะ แม่กลมนะคะ ต่อไปแมงป่อง แม่งองูสะกดเป็นแม่ แม่กงนะคะ ต่อไปสายสร้อย ยอยักษ์สะกดนะคะคือแม่เกยนะคะ ต่อไป เกี่ยวข้าวแม่ วงแหวนสะกดแม่ แม่เกลแม่เกลนะคะ และหมากหมากรุกหมากรุกกอไก่สะกดคือแม่กกนะคะต่อไปกราบบอบอใบไม้สะกดคือแม่กกค่ะเราเรียนคำที่ตรงมาตราก่อนนะคะ ชอนชัย ชอนชัยเดี๋ยวกลับไปอ่านหน่อยอมยิ้มไหนสะกดพร้อมกันซิอโอมอม ยออิมอยิ้มไม่โท ยิ้ม อมยิ้มแม่กลมสะกดนะคะ แมงปองมอแองอ แมงปอองอปองไม้เอกป่องนะคะ ก็งองูสะกดแม่กง สายสร้อยสออายอสายสอรอยอสอยไม้โทสร้อย ยอยักษ์สะกดแม่เกย เกี่ยวข้าวกอเอียวอเกียว เกี่ยวไม้เอกเกี่ยวขออาโวขาวขาวไม้โทข้าว วงแหวนสะกดแม่เกิลนะคะ หมากรุก หอมออากอหมากรออุกอรุกกอไก่สะกดแม่กก และกราบกรออาบอกราบบอใบไม้สะกดแม่กบ ต่อไป สะกดก่อนนะคะ ชอนชัย ชออนอชอนชอไอชัย ชอนชัยแม่อะไรสะกดแม่กลนะคะ นอนหนูสะกดแม่กล ต่อไป มด มอโอดอมดดอเด็กสะกดคือแม่กดนะคะ ดอกไม้ ดออกอดอกมอไอไม้ไม่โทไม้กอไก่สะกดคือแม่กกนะคะ ยางลบ ยออางอยางลอโอบอลบคำว่ายางนี้ งองูสะกดอยู่ในแม่กง และลบลออุบอลบบอใบไม้สะกดอยู่ในแม่กบนะคะ ต่อไปข้าวต้ม ขออาวอขาวไม่โทข้าว ตอโอมอตมไม่โทต้ม ข้าวนี้วอวงแหวนสะกดอยู่ในแม่เกิลและต้มตอมอตมไม่โทต้มมอม้าสะกดอยู่ในแม่กลมนะคะนางเงือก นออางอนาง งอเอือกอเงือก คำว่านางงองูสะกดอยู่ในแม่กงและคำว่าเงือกกอไก่สะกดอยู่ในแม่กกนะคะ ทีนี้เรามาดูคำที่ไม่ตรงมาตราบ้างนะคะ แม้ว่าคำตัวสะกดจะไม่ตรงมาตราเป็นพยัญชนะอื่นที่ไม่ใช่กอไก่ ที่ไม่ใช่ดอเด็กแต่เวลาเราอ่านเนี่ยเราจะอ่านอยู่ในแม่อ่านเป็นตัวสะกดในแม่นั้นๆนะคะทีนี้มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรามีมาตราตัวไหนบ้างเราไปดูนะคะ แม่กกแม่กกเนี่ยถ้า นอกจากกอไก่สะกดแล้วนะคะยังมีตัวอื่นสะกดอีกด้วยเช่นขอไข่จำคำว่าสุนัขได้ไหมคะนั่นแหละค่ะคือขอไข่อยู่ในแม่กกเวลาเราอ่านเราจึงอ่านนอะกอนักแต่เวลาเราเขียนเราต้องเขียนด้วยขอไข่นะคะ แต่เวลาอ่านคืออ่านให้อยู่ในแม่กกนะคะให้รู้ว่าสุนัขนี้ กอไก่นะคะอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ แม่กกเนี่ยประกอบด้วยขอไข่คอควายคอระฆังนะคะแม่กบนอกเหนือจากบอใบไม้สะกดแล้วยังมีตัวอะไรสะกดอีกบ้างคะ ปอปลาพอพานฟอฟันและพอสำเภานะคะแม่กลนอกเหนือจากนอหนูสะกดแล้วยังมียอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงและลอจุลานะคะต่อไปแม่กด แม่กดนอกเหนือจากมีดอเด็กสะกดแล้วโอมยังมีอีกหลายตัวเยอะแยะเลยได้แก่ตัวไหนบ้างจอจานชอช้างซอโซ่ดอดอชดาตอปะตักทอทอทันฐานทอนางมณโฑทอทันฐานทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอเสือสอสลาและ สอสลาสอบุรีสวฤษีและสอเสือค่ะ ทีนี้นักเรียนรู้หรือไม่ ว่าพยัญชนะไทยเนี่ยมี 44 ตัวทุกตัวนะเป็นพยัญชนะได้ทุกตัวแต่เป็นตัวสะกดได้ไม่ครบทั้ง 44 ตัวนะคะพยัญชนะที่ไม่ได้เป็นตัวสะกดมี 9 ตัวได้แก่ตัวอะไรบ้างคือขอขวดไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะคอคนไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะชอชิงไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะชอเชอไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะ ผอพึ่งไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะฝอฝาก็ไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะหอหีบไม่เป็นตัวสะกดนะคะออ่าง ไม่เป็นตัวสะกดและหอนกฮูกไม่เป็นตัวสะกดค่ะทั้ง9ตัวนี้ไม่ใช่ตัวสะกดทั้งนะคะทั้งหมดเลยแต่จะเป็น พยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปนะเราก็ดูตัวอย่างคำที่สะกดไม่ตรงมาตรานะคะ ว่ามีคำไหนบ้างนะคะคำแรกกุญชรนะคะ กุญชรแปลว่าช้างนะคะอาจจะสะกดดูซิกอุนอกุญชอรอ ชอนชอนอชอนนะคะ ก็ครูอ่านออกเสียงนอเพราะว่ารอเรือนี้อยู่ในแม่กลนะคะ เวลาอ่านก็กอุนอกุญชอนอชอนกุญชรนะคะ ต่อไปคำว่ารูปภาพนะคะปอปลาสะกดและ พอพานสะกดรออูบอรูปพออาบอภาพนะคะ ต่อไปคำว่าฟุตบอล ฟุตบอลฟออุดอฟุตบออนอบอลนะคะ แต่เวลาเราเขียนเราเขียนอีกแบบหนึ่งเราอ่านก็อ่านอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปคำว่าเมฆมอเอกอเมฆนะคะ ต่อไปคำว่าอูฐออูดออูฐนี่ที่ครูอ่านเนี่ยหนูเห็นไหมที่ขีดเส้นใต้กับคำอ่านเนี่ยเวลาเราอ่านเราจะอ่านตรงมาตรานะคะแต่เวลาเราเขียนเราอาจจะเขียน ใช้ตัวสะกดในมาตรานั้นเขียน แต่เราไม่เขียนดอเด็กนะคะคำพวกนี้ทำไมเราต้องเขียนให้ยุ่งยากด้วย เพราะว่าคำพวกนี้เป็นคำยืมจากภาษาต่างประเทศนะคะ พยาบาลนะคะพอพะยออายาบออานอบาลนะคะ เวลาคำอ่านนะคะคำเขียนก็เขียนอีกแบบหนึ่งนะคะ คำเหล่านี้เป็นคำที่สะกดไม่ตรงมาตราทั้งสิ้นเลยค่ะ ทัพพีทออะบอทับพออีพีนะคะ คูณหารคออูนอคูณหออานอหารนะคะ กราฟกอากรออาบอกราฟกราฟไม้โทกราฟเห็นไหมไม่มีไม้โทแต่เวลาเราอ่านมีเสียงไม้โทเพราะว่าคำพวกนี้เป็นคำยืมนะคะ ยืมภาษาต่างประเทศคนไทยก็เลยเอามายืมแล้ว มาใช้ให้เทียบเคียงภาษาไทยง่ายที่สุดนะคะ กราฟนี้เป็นคำทับศัพท์นะคะ ว่านวอานอวานแต่เวลาสะกดสะกดด้วยลอจุฬานะคะ รถไฟ รออุดอรถฟอไอไฟ นะคะ ต่อไปวิหกวิหกแปลว่านกนะคะ วิหกวออีวิหอโอกอหก อ่านว่าวิหกนะคะ เมื่อเราเรียนรู้มาตราตัวสะกดแล้ว คราวนี้มาทดสอบความรู้กันค่ะ โดยเลือกอักษรมาใส่ในช่องให้เป็นคำที่ถูกต้องตามรูปภาพและบอกว่ามาตราตัวสะกด บอกมาตราตัวสะกดของคำนั้นนะคะว่าเป็นตัวอะไร มาดูอันนี้อะไร ครูมีคำมาให้ ฉลามใช่ไหมฉลามฉลาม ไหนสะกดสิชออะชาหอลออามอหลามฉลามอยู่ในแม่มอม้าสะกดอยู่ในแม่ กลมนะคะ ต่อไป คำนี้คือคำว่าอะไร อันนี้เดี๋ยวอันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างว่า ครูจะให้คำมาแล้วให้หนูสะกดนะคะ แล้วบอกว่าอยู่ในแม่ไหน นะคะคำนี้ คำว่าอะไร ตัวอะไรตัวอะไร ม้าอะไรเอ่ย ม้าลายนะคะ ม้าลายประกอบไหนสะกดคำว่าม้าลายสิมอ อามาไม่โทม้าคำแรกก็คือมอ ใช่ไหมเอามอมาเขียน อา มาอามาสองที่เลยนะคะ มออามาไม่โทม้าลายล่ะลอ อายอลายนะคะม้าลายอยู่ในแม่ คำว่าลายอยู่ในแม่อะไรเอ่ยแม่เกยนะคะ คำว่าม้าคำว่าลายม้าอยู่ในแม่อะไรก่อนม้ามีตัวสะกดไหมไม่มีถ้าไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกาคำว่าลายลออายอลายยอยักษ์สะกดอยู่ในแม่ ไหนแม่เกยนะคะ ต่อไป นี่คือคำว่าอะไร ขวานใช่ไหม ขวานสะกดยังไงขอ วอ อา นอขวานนะขวานอยู่ในแม่ แม่ไหน แม่กล นะคะ อยู่ในแม่กล เดี๋ยวครู เปลี่ยนนี้แป๊บหนึ่งนะคะพอดีมันบังนะคะรูปครูมันบัง สักครู่นะคะ เดี๋ยวครูแก้ไขแป๊บเดียวนะลูกนะ เดี๋ยวหนูจะมองไม่เห็นนะคะ ครูต้องเอารูปครูออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอ นักเรียนทำแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะไม่เห็นนะคะ น่าจะหมดแล้ว โอเค อ่ะ ตะกี้เราทำแล้วใช่ไหมเอาต่อไปคำว่าอันนี้อะไร ระฆัง ระฆังสะกดคำว่าระสิคะรอ อะ ระฆังหลักคอ อะงอ คังระฆังอยู่ในโอ้ ระฆังสะกดรอระคออะงอคังระอยู่ในแม่ กอกะคออะงอคังอะไรสะกดเอ่ยงองูอยู่ในแม่กงเก่งมากค่ะต่อไป อันนี้อะไร อะไรคะ บุปผา บออุ บออุปอบุปผาผอ อา ผา บุปผาแปลว่าดอกไม้นะคะ อยู่ในแม่ ทีละคำเนาะบออุปอบุบอยู่ในแม่จริงๆเวลาเราสะกดจริงๆเนี่ยเราสะกดบออุบอบุบใช่ไหมลูกบุบบุบอยู่ในแม่กบนะผาผออาผาอยู่ในแม่ กอกาโอเคต่อไปเลยค่ะ นี่อะไรเอ่ย คำว่าอะไร ลองก่อนนะ อันนี้อะไรเดียว คบเพลิงใช่ไหมลูกคบ คอ โอ บอคบเพลิง พอลอเอ งอเพลิงนะคะ คบเพลิงอยู่ใน แม่ไหนบ้างคออุบอคบบอใบไม้สะกดอยู่ในแม่ กบ เนี่ยเห็นไหมบอใบไม้ บอใบไม้เพลิงพอลอเอองอเพลิงงองูสะกดอยู่ในแม่ กงนะคะต่อไป อันนี้คืออะไรเนี่ย ตัวเลขเนาะ ตอ อัว ตัวเลขลอเอขอ เลขนะคะแต่เวลาเราอ่านลอเอกอเลขเนาะ ตัวตออัวตัวตัวอยู่ในแม่สระอัวแม่เกิล แม่เกิลไหม ตออัวตัวสระอัวสระอัวมีตัวสะกดไหมไม่มีนะคะนี่มันหลอกเราครูก็กดไปหลอกแกล้งนักเรียนนะคะดูนักเรียนฟังอยู่ไหมเนาะตออัวตัวจริงตออัวตัวเนี่ยมีตัวสะกดไหมไม่มีนะลูกนะไม่มีมันก็อยู่ในแม่กอกานะคะเลขรอเอ รอเอ กอเลขนะแต่เวลาเขียนคอไข่อยู่ในแม่ กบนะคะ ต่อไป อันนี้คืออะไรเนี่ย มัจฉา มัจฉาที่แปลว่าปลาค่ะมออะ จอมัดฉอ อาฉา มัจฉามัจฉาแปลว่าปลาเอามาดูทีละคำว่าอยู่ในแม่ไหนกันบ้างนะคะ มัดมออะจอมัดหรือมออะดอมัดอยู่ในแม่กดและชออาชาอยู่ในแม่กอกาหลายคนเริ่มคล่องแล้วนะคะเริ่มจะทำถูกแล้ว ต่อไปมงกุฎ มงกุฎงอโองอมงกอ อุ อะไรสะกดระหว่างสองตัวนี้ ดอเด็กนะคะ ดอดอดอชดานะดอชดาออกเสียงดอนะคะดอออกเสียงดอแม่กดนะคะ มงกุฎมงมออุงอมง งองูสะกดคือแม่กงกุดกออุดอดอชดานะดอกุดดอเด็กสะกดอยู่ในแม่ กกนะแม่กดนะคะโทษทีค่ะต่อไป เรามาสรุปนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะไม่ใช่ ที่ไม่ใช่มาตราตัวสะกดเนี่ยมีบางตัวนะที่9ตัวที่เราพูดไปนะคะ รูปและรูปสระและบางรูปเหมือนตัวสะกดเหมือนที่ตะกี้ที่เราหลงตะกี้นะคะคำว่าตัวจำได้ใช่ไหม อาจจะเหมือนตัวสะกดเลยแต่มันไม่ใช่ตัวสะกดก็คือสระอัวสระอือและก็สระเอือนะคะ เช่นวออัววัวเนี่ยตะกี้ครูก็หลงนะครูก็ คิดว่า แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันคือตัวสระนะคะคออือคือออ่างนี้นะคะออ่างตรงนี้ในเมาครูออ่างตรงนี้นะคะก็คือสระอือเช่นเดียวกันนะคะหรือแม้แต่สระเอียนะเช่นคำว่าสอเอียเสียยอยักษ์เนี่ย ยอยักษ์ก็ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะเดี๋ยวเราจะเจอเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ตัวสะกดมี9มาตรานะคะมีแม่กกแม่กดแม่กบแม่กลมแม่กลแม่กงแม่เกยแม่เกลและแม่กอกานะคะ มีแม่ไหนที่สะกดตรงมาตราบ้างก็คือมีแม่เกลนะคะวงแหวนสะกดเท่านั้นมีแม่เกยยอยักษ์สะกดเท่านั้นมีแม่กงงองูสะกดเท่านั้นมีแม่ กลมนะคะมอม้าสะกดส่วนตัวอื่นมีตัวอื่นสะกดอีกด้วยเช่นแม่กลเนี่ย นอกจากนอหนูและยังมีเพื่อนๆอีกหลายๆตัวนะคะที่สะกดแม่กบนะคะนอกจากบอใบไม้และยังมีเพื่อนๆสะกดอีกหลายตัวที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะแม่กดนอกจากกตดอเด็กสะกดแล้วยังนะคะยังมีตัวอื่นสะกดอีกด้วยและแม่กกนอกจากกอไก่แล้วยังมีตัวอื่นสะกดอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามีแบบฝึกให้นักเรียนทำกันนะคะ สำหรับแบบฝึกนะคะครูจะให้นักเรียนทำในกระดาษสมุดนะคะแล้วก็เอามาส่งครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแนบไฟล์งานไว้ให้นะคะนักเรียนสามารถไปกดดูนะคะแล้วก็ตีตารางในกระดาษเลยนะคะแล้วก็เวลาส่งครูเนี่ยฉีกเอามาส่งนะคะแต่ฉีกใช้ไม้บรรทัดหรือใช้กรรไกรตัดให้เรียบร้อยนะคะไม่ใช่ว่าฉีกตามรอยแบบไหนก็ได้หยุกหยักหยุกหยักไม่เอานะคะเอาดีๆนะคะทีนี้ผู้ปกครองนะคะครูขอความร่วมมือหน่อยนะคะว่าช่วยดูบุตรหลานตอนทำการบ้านด้วยนะคะเพราะบางทีบางเรื่องเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจหรือในส่วนไหนที่ผู้ปกครองมองแล้วว่า ก็ผู้ปกครองก็ไม่เข้าใจนะ สามารถถามคุณครูได้โดยตรงเลยนะคะ อาจจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ หรือเข้าไปยังห้องเรียนนะคะ หรือเข้าไปยังห้องใน Facebook กลุ่มห้องเรียนภาษาไทยครูหญิงก็สามารถ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อกับผู้ปกครองได้นะคะ ผู้ปกครองสามารถติดต่อได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ สามารถถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนสามารถถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับค่ำนี้นะคะครูก็ขอจบ การ สอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ